ต้นชายหนุ่มวัยประมาณ สามสิบ กำลังยกกล่องข้าวของขึ้นบันไดบ้านเช่าหลังเก่าในซอยเล็กๆ แห่งหนึ่งของชานเมือง บ้านหลังนี้ดูเก่ากว่าเพื่อนบ้านหลังอื่นๆ มาก และมีราคาค่าเช่าถูกผิดปกติ ต้นรู้สึกว่านี่เป็นโอกาสดีที่เขาจะประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงเริ่มต้นทำงานใหม่ บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น สีสันเก่าจางจนแทบจะซีดจนเกินไป บานประตูไม้เก่าผุพัง และพื้นไม้ที่เริ่มส่งเสียงดังเวลาเดิน ต้นวางกล่องใบสุดท้ายลงกับพื้นห้องนั่งเล่น จากนั้นก็ผ่อนหายใจอย่างเหนื่อยล้า บ้านเก่าจริงๆ แต่ราคาถูกกว่าที่คิดเยอะเลย เขาคิดในใจ ค่ำคืนนี้ต้นเก็บข้าวของได้เพียงบางส่วนก่อนจะหยุดพัก เพราะเหนื่อยและค่ำมากแล้ว เขานั่งลงบนโซฟาผ้าเก่าที่ยังคลุมฝุ่นไว้หนาๆ จู่ๆ เขาได้กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาตามลมเข้ามาในบ้าน กลิ่นนั้นอบอวลอยู่ในอากาศ เหมือนมีคนจุดธูปอยู่ข้างในบ้าน แต่ต้นมองไปรอบๆ ไม่มีใครเลยในบ้านนี้ แปลกจัง เขาคิด พลางลุกขึ้นเดินสำรวจรอบบ้าน ต้นเดินไปที่บันไดไม้ ซึ่งทอดยาวขึ้นไปอย่างชั้นสอง เมื่อเดินลงมาถึงใต้บันได เขาสังเกตเห็นประตูเล็กๆ ที่ดูเก่ามากซ่อนอยู่ด้านล่าง ห้องเก็บของ นี่น่าจะเก็บของอะไรแปลกๆ ไว้หรือเปล่านะ ต้นสงสัย คืนแรกที่อยู่บ้านหลังนี้ ต้นนอนไม่ค่อยหลับ เขารู้สึกเหมือนมีใครมองอยู่ตลอดเวลา แถมกลิ่นธูปที่จางๆ ยังวนเวียนมาเป็นระยะระยะไม่หายไปไหน คืนหนึ่ง เขานอนตาค้าง จ้องไปที่บันได เมื่อได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากด้านล่าง แกรกแกรกเหมือนบางอย่างกำลังขยับเขยื้อน ต้นคิดว่าคงเป็นแค่เสียงไม้เก่า จึงพยายามไม่สนใจและหลับตาลง แต่ใจลึกๆ เขารู้ว่า คืนนี้เขาจะต้องพบกับบางสิ่งบางอย่างที่ต่างไปจากเดิมแน่ ๆ คืนหนึ่ง หลังจากที่ต้นนอนไม่หลับจากกลิ่นธูปและเสียงแปลกๆ เขาตัดสินใจลุกขึ้นไปที่ประตูห้องเก็บของใต้บันไดที่เขาเคยเห็น ต้นใช้มือจับลูกบิดไม้เก่าๆ ที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขาค่อยๆ หมุนเปิดประตูนั้นอย่างระมัดระวัง ในความมืดใต้บันได ภายในห้องเก็บของเล็กๆ มีเพียงแสงจางๆ จากโคมไฟที่เขาเอามาติดตั้งเอง เมื่อเปิดไฟส่องเข้าไป ต้นเห็นโต๊ะหมู่เล็กๆ ตั้งอยู่มุมห้อง บนโต๊ะมีรูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่ง รูปร่างผอมบาง ใบหน้าของเธอดูเศร้าหมอง และมีแววตาที่แฝงไปด้วยความอาฆาต ต้นเดินเข้าไปใกล้ๆ และเห็นโน้ตกระดาษใบหนึ่งวางอยู่ใต้กรอบรูป เขาเปิดอ่านด้วยความสงสัย ถ้าย้ายบ้านนี้เมื่อไหร่ ต้องเชิญฉันไปด้วยนะ ต้นรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที ใจเขาเต้นแรงราวกับมีใครมาแตะต้องที่ไหล่ เขานึกย้อนถึงกลิ่นธูปที่ได้กลิ่นมาตลอดคืน และเสียงกระซิบบางอย่างที่เหมือนพูดเรียกชื่อเขา ต้นตั้งใจจะออกจากห้องเก็บของ แต่สายตาก็เหลือบไปเห็นกระดุมเก่าตกอยู่ข้างโต๊ะหมู่ เขาหยิบขึ้นมาดูใกล้ๆ เป็นกระดุมเสื้อสีดำเก่าแก่คล้ายของชุดผู้หญิง นี่มัน อะไรกัน ต้นพูดกับตัวเอง ในหัวเขาเริ่มมีคำถามมากมายที่ยังไม่ได้คำตอบ เสียงธูปที่ไหม้ช้าๆ และกลิ่นธูปที่ยังอบอวลอยู่ในห้องเล็กๆ ใต้บันไดนี้ทำให้ต้นรู้สึกเหมือนมีใครบางคนยังเฝ้ารออยู่ที่นี่ ต้นตัดสินใจว่าเขาต้องหาความจริงให้ได้ ว่าเรื่องราวของผู้หญิงในรูปนั้นเกี่ยวข้องกับบ้านหลังนี้อย่างไร แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าวออกจากห้องเก็บของ เสียงฝีเท้าหนักๆ ดังกึกก้องขึ้นมาจากชั้นบนอย่างไม่ทราบที่มา ต้นใจสั่น หันกลับไปมองประตูอย่างระแวดระวัง คืนหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์ในห้องเก็บของ ต้นนั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องนั่งเล่น หรี่ตาลง เพราะแสงไฟในห้องเริ่มดูจางเกินไป เขายังคงนึกถึงรูปผู้หญิง และโน้ตที่พบในห้องใต้บันไดอย่างไม่หยุดหย่อน กลิ่นธูปยังคงลอยเข้ามาในบ้านอยู่เป็นระยะ แม้ว่าเขาจะไม่เห็นใครก็ตาม เสียงเล็กๆ คล้ายกับเสียงกระซิบ ก็เริ่มดังขึ้นในหูเขาเป็นบางเวลา ต้นรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างอยู่รอบตัวเขา แต่ก็จับต้องไม่ได้ และไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าด้วยตาเปล่า นี่มันอะไรกัน ทำไมกลิ่นธูปถึงไม่หายไปสักที ต้นบ่นกับตัวเอง พลางหยิบแก้วน้ำขึ้นมาดื่มเพื่อลดความตึงเครียด เวลาผ่านไปหลายวัน ต้นพยายามใช้ชีวิตประจำวันตามปกติ แต่ทุกคืนเขาต้องตื่นกลางดึกเพราะกลิ่นธูปและเสียงแปลกๆในบ้าน คืนหนึ่ง เขาตัดสินใจเดินไปที่ประตูห้องเก็บของใต้บันไดอีกครั้ง เพื่อสืบค้นสิ่งที่ยังค้างคาใจ เมื่อเปิดประตูออกมา กลิ่นธูปจางๆก็ลอยเข้ามาสูดดมในปอดอย่างชัดเจน ต้นก้าวเข้าไปในห้องนั้น เงยหน้ามองรูปถ่ายของผู้หญิงเศร้าที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหมู่ คุณเป็นใครกันแน่ เขาพูดเบาๆ ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นเบาๆ เหมือนคนกำลังเรียกชื่อเขา ต้น ต้น ต้นรู้สึกเสียวสันหลังวาบ รีบหันไปรอบๆห้อง แต่ไม่พบอะไร เขาพยายามตั้งสติและพูดตอบกลับ ใครอยู่ตรงนี้ บอกผมมา ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงกลิ่นธูปที่ยังคงอบอวลอยู่ คืนต่อมา กลิ่นธูปและเสียงกระซิบยิ่งชัดเจนขึ้น ต้นเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งพยายามจะสื่อสารกับเขา เขาพยายามบันทึกเสียงด้วยโทรศัพท์มือถือ แต่ก็ไม่สามารถจับเสียงได้ สิ่งที่จับต้องได้กลับเป็นความเงียบ และกลิ่นธูปที่เหมือนจะอยู่กับเขาตลอดเวลา ในช่วงกลางคืน ต้นได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวเดินบนชั้นสองของบ้าน เสียงนั้นหนักแน่นและชัดเจน เขาลุกขึ้นเดินไปตามเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ แต่เมื่อไปถึงห้องที่เสียงมาจาก ต้นกลับไม่พบใครเลย มีเพียงแค่ความว่างเปล่าและความเงียบสงัด คืนหนึ่งต้นตัดสินใจนอนหลับในห้องนอนชั้นสอง แต่เขาไม่อาจละสายตาจากประตูห้องเก็บของใต้บันไดได้ ก่อนจะหลับไป เขาเห็นแสงจางๆที่ลอดผ่านขอบประตู พร้อมกับกลิ่นธูปที่เข้มข้นกว่าทุกคืน ต้นเริ่มรู้สึกว่าเขากำลังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลา วันรุ่งขึ้น เขาไปสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ เพื่อนบ้านบอกว่า เจ้าของบ้านเก่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด บางคนบอกว่า เธอเคยมีชีวิตที่โดดเดี่ยว แล้วมักจะจุดธูปบูชาสิ่งที่ไม่รู้จักในห้องใต้บันได ต้นเริ่มเข้าใจว่ากลิ่นธูปและเสียงต่างๆ นั้น อาจจะมาจากเธอ แต่คำถามที่ยังไม่ได้คำตอบคือทำไมเธอถึงไม่ยอมไปไหน ต้นตั้งใจจะค้นหาความจริงให้ได้ ไม่ว่าจะต้องเจอกับอะไร คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น กลิ่นธูปเข้มข้นและเสียงกระซิบกลับมาพร้อมกับเสียงเคาะประตูห้องเก็บของ ต้นเดินไปเปิดประตูช้าๆ ในความมืด เขาเห็นแสงเทียนเล็กๆกำลังสว่างอยู่บนโต๊ะหมู่ พร้อมกับเสียงกระซิบที่ชัดเจนขึ้น เชิญฉันด้วยกัน ต้นกลั้นใจถามเสียงนั้น ทำไมคุณถึงอยากให้ผมเชิญด้วยกัน คุณต้องการอะไร ไม่มีคำตอบ มีเพียงแสงเทียนและกลิ่นธูปที่ลอยวูบวาบในอากาศ ต้นรู้สึกว่าความลึกลับนี้ยังไม่จบ และเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเจอในบ้านหลังนี้ คืนที่อากาศเย็นลงอย่างผิดปกติ ต้นยังคงนอนไม่หลับเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา กลิ่นธูปจางๆ ยังคงลอยเข้ามาในบ้านอย่างต่อเนื่อง เขาพยายามที่จะไม่สนใจ แต่ใจลึกๆ ก็ยังเต็มไปด้วยคำถามที่ค้างคา ต้นตัดสินใจว่าเขาต้องหาคำตอบให้ได้ ไม่ใช่แค่จากเสียงกระซิบหรือกลิ่นธูปเท่านั้น แต่ต้องรู้จักตัวตนของผู้หญิงในรูปถ่ายใต้บันได และเหตุผลที่ทำไม เธอจึงยังอยู่ในบ้านนี้ ในตอนเช้า เขาเก็บของเสร็จแล้ว เดินออกไปหาข้อมูลจากห้องสมุดใกล้บ้าน และสอบถามจากคนในชุมชน ต้นได้พบกับผู้สูงอายุคนหนึ่งชื่อป้าสมใจ ซึ่งรู้จักบ้านหลังนี้ดี และเล่าเรื่องราวให้เขาฟัง บ้านหลังนี้เคยมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่คนเดียว ชื่อริน เธอเป็นคนที่เก็บตัวไม่ค่อยออกไปไหน หลายปีที่แล้ว รินก็หายตัวไปอย่างลึกลับ ป้าสมใจพูดด้วยเสียงเบา ชาวบ้านพูดกันว่า เธอมีชีวิตที่ลำบาก และมีเรื่องที่ยังไม่ได้จบในบ้านหลังนี้ ต้นตั้งใจฟังทุกคำที่ป้าสมใจเล่า เพราะมันดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาเจอในบ้าน หลังจากนั้นเขาไปขอข้อมูลจากสำนักงานเขตเกี่ยวกับประวัติบ้านและเจ้าของเก่า เขาพบว่าเจ้าของบ้านเดิมชื่อรินจริง และตามบันทึกไม่มีใครมาอาศัยที่นี่หลังจากเธอหายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่ารินหายไปไหน และบ้านก็ถูกทิ้งร้าง หลายปีจนมีคนเช่าใหม่ ต้นเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านนี้จริง ๆ คืนหนึ่ง หลังจากกลับมาจากห้องสมุด เขาเปิดประตูห้องเก็บของใต้บันไดอีกครั้ง กลิ่นธูปที่เคยจางๆ กลับเข้มข้นขึ้นอย่างผิดปกติ บนโต๊ะหมู่เล็กๆ มีแสงเทียนสว่างไสวเหมือนใครเพิ่งจุดไว้ ต้นเอื้อมมือไปสัมผัสรูปถ่ายผู้หญิง เธอยังคงมองเขาด้วยแววตาเศร้าและอาฆาต ริน คุณอยากจะบอกอะไรผมหรือ ต้นถามอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆจากมุมห้อง เสียงนั้นซ้ำซากและแผ่วเบาเหมือนคนที่เสียใจอย่างสุดหัวใจ ต้นยืนฟังเสียงนั้นด้วยใจที่เต็มไปด้วยความสงสาร เขาลองหันไปรอบๆห้องเก็บของ และเห็นรอยขีดข่วนเล็กๆบนผนังไม้ รอยขีดข่วนเหล่านั้นเหมือนจะเป็นข้อความ แต่ต้นอ่านไม่ออก เขาจึงใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ เพื่อที่จะไปหาคนช่วยอ่านในวันรุ่งขึ้น หลังจากคืนที่ได้ฟังเสียงร้องไห้ และเห็นรอยขีดข่วนนี้ ต้นเริ่มรู้สึกว่าเรื่องราวของรินอาจจะไม่ได้จบแค่การหายตัวไป เขารู้สึกเหมือนรินยังมีบางอย่างที่ติดค้างไว้ในบ้านนี้ คืนหนึ่ง เขาฝันถึงผู้หญิงในรูปถ่าย รินในฝันนั้นดูเศร้าสร้อย และพูดกับเขาว่า ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่คนเดียว ต้นตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง ฉันต้องช่วยเธอให้ได้ เขารู้ว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดา แต่เป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่ยังมีความทรงจำ ความรู้สึก และความเจ็บปวดที่ไม่อาจละทิ้งได้ง่ายๆ ต้นตัดสินใจว่าเขาจะต้องหาวิธีสื่อสารกับรินให้ได้ เพื่อจะได้เข้าใจว่าเธอต้องการอะไรจริงๆ แต่เขาก็รู้ดีว่าเส้นทางนี้อาจเต็มไปด้วยความลำบาก และอันตรายที่เขาไม่เคยคาดคิด หลังจากคืนที่ต้นฝันเห็นริน และได้ยินเสียงร้องไห้ในห้องเก็บของใต้บันได ความตั้งใจของเขาเริ่มชัดเจนขึ้น ว่าเขาต้องหาวิธีสื่อสารกับเธอจริง ๆ ต้นเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีสื่อสารกับวิญญาณ ในแบบที่ไม่ใช้คำสาปหรือการปลดปล่อย เพราะเขาไม่เชื่อในเรื่องเหล่านั้น แต่เชื่อว่าเธอเป็นคนที่มีเรื่องค้างคาใจ และอยากจะพูดคุยกับใครสักคน ต้นซื้อสมุดบันทึกเล่มหนึ่งมา เขียนคำถามเกี่ยวกับรินและบ้านหลังนี้ แล้วตั้งใจไว้ว่า ถ้าเธอจะตอบเขาจะรอและฟัง คืนหนึ่ง เขานั่งในห้องเก็บของใต้บันได พร้อมกับเปิดสมุดและปากกา ริน คุณอยู่ที่นี่ไหม คุณต้องการอะไร เขาเขียนลงไปอย่างช้าๆ ไม่นานหลังจากนั้น เขาได้กลิ่นธูปจางๆอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆ อยาก เล่า ต้นรู้สึกใจสั่น เขาตอบในสมุดว่า เล่าให้ฉันฟังเถอะ ฉันจะรับฟัง เสียงกระซิบตามมาอีกครั้ง พร้อมกับลมเย็นพัดผ่านรอบตัว ต้นนั่งเงียบๆ รอด้วยความตั้งใจ คืนถัดมา เขาเห็นรอยขีดข่วนบนผนังอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนขึ้น ต้นจึงนำภาพที่ถ่ายไปให้ป้าสมใจดู ป้าสมใจพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ก่อนจะพูดว่า นี่เป็นตัวอักษรโบราณ เป็นการเขียนบอกเล่าเรื่องราว บางส่วนบอกว่ารินถูกคนในบ้านเก่าทำร้ายและขังไว้ ต้นรู้สึกใจหายเมื่อได้รู้ความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอไม่ได้หายตัวไปเอง แต่ถูกขังไว้ในบ้านด้วยเหตุผลที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง คืนหนึ่ง ต้นจุดเทียนนั่งเงียบในห้องเก็บของ ริน ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่ อยากบอกอะไรฉันไหม เสียงกระซิบตอบกลับมาเป็นคำพูดสั้นๆ แต่หนักแน่น ขอบคุณ ที่ฟัง ต้นรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเปลี่ยนไปในบรรยากาศรอบตัว กลิ่นธูปเริ่มจางลงอย่างช้าๆ เสียงร้องไห้ค่อยๆเงียบหายไป เขารู้สึกถึงความสงบที่แผ่เข้ามาในบ้าน ต้นนั่งนิ่งอยู่ในห้องใต้บันไดอีกนาน ความรู้สึกเหมือนได้แบ่งปันความทุกข์กับรินทำให้เขามั่นใจว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป หลังจากวันนั้น กลิ่นธูปที่เคยเข้มข้น กลับหายไปอย่างสิ้นเชิง เสียงกระซิบและเสียงสีเท้าก็ไม่มีอีก ต้นสามารถนอนหลับได้อย่างสงบ เขายังคงรักษารูปถ่ายและโต๊ะหมู่ไว้ในห้องเก็บของ เป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้งเรื่องที่ดูเหมือนผี ไม่ใช่แค่เรื่องลึกลับ แต่เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่ต้องการเพียงใครสักคนรับฟัง ต้นได้เรียนรู้ว่า ความเงียบไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครอยู่ แต่บางครั้งเป็นเพียงการรอคอยให้มีใครเข้าใจและรับรู้ เขามองไปที่รูปถ่ายของรินอีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ขอบคุณที่ให้โอกาสฉันได้รู้จักเธอ และบ้านหลังนั้นก็ไม่ใช่แค่บ้านเช่าราคาถูกอีกต่อไป แต่เป็นบ้านที่มีเรื่องราว และความทรงจำที่ไม่มีวันถูกลืม